เอาเลย
สวัสดีค่ะพี่ฮันเองนะคะ วันนี้พี่ฮันก็จะมารีวิวที่อยากรีวิวมากเลยค่ะ สั่งมาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะเป็นเมคอัพนี่ค่ะมันก็จะมีแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันจะแกะยังไงเนาะ แล้วแกะกัน
มีกันไกล
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ทัน ทัน เผื่อไว้
มีกรรไกรค่ะ เราจะเปิดฝั่งที่ไม่ธรรมดากันนะคะ เพราะว่ามันคือเมคอัพที่ เจ๋งที่สุดที่ไม่ มันไม่เหมือนนะมันไม่เหมือนกับอันนี้นะคะให้ดูแป๊บนึงนะ มันไม่เหมือนกับอันนี้นะคะ ดู นะคะ มันไม่เหมือนกับอันนี้ดู นี่ค่ะแกะ ดูสิมันไม่เหมือน เดี๋ยวลองแกะก่อน ต่อนะคะ โอ้โหได้แล้วค่ะ ได้แล้วเนี่ย นี่เป็นไงบ้าง
ไอต่อมาอยู่2 วันนะ เสิร์ฟกะเพราไอต่อกินหมดจานเอ๊ะเลย กะเพราที่ปลูกอ่ะ อร่อย
โอ้ ได้แล้ว ต้องใช้กรรไกรช่วยค่ะอย่างเงี้ย โหเกือบได้แล้วค่ะทุกคน กว่าจะได้ค่ะยังไม่ได้ค่ะเนี่ย ตอนนี้นะคะยังไม่ได้เลยใกล้จะได้แล้วตอนนี้ ก็จะได้แล้ว ได้แล้ว นี่เดี๋ยวมาลองเปิดข้างในดูนะมันเปิดยังไงเนี่ยฮะ เปิดยังไงเนี่ย <laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเปิดยังไงอ๋อเปิดอย่างนี้ เขามีซิปเปิด ว้าว ดูสิ มันแบบนี้นะ อันดับแรกคือที่อะไรก็ไม่รู้ แฮมไม่รู้อันนี้ที่ทาเล็บ จี้ ที่สีแดงและสีชมพูอ่อนอันนี้อะไรอ่ะ ที่ทาปาก ใช่ไหมคะ อันนี้เป็น ลิปสติกเอาไว้ทาปาก อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ย กินก็กินทั้งหมดเลย
ฉันก็ยังไม่รู้นะคะ อะไร ที่ทาแก้ม ที่ทาตา ว้าวอันนี้อะไรอ่ะ ที่ทำอุปกรณ์ทุกอย่างเลย อันนี้เป็นกระจกนะเขามีกระจกอยู่ให้ข้างในด้วย อันนี้เป็นที่ แต่งเป็นที่แต่งเมคอัพนะ ว้าว อันดับแรกเรามาลองดูลิปสติกก่อน ที่ว่ามันลอง พี่มีทานว่าเรามาลองดูอันนี้กันก่อนนะ
ก็ไม่ครบไม่ครบ
อันนี้ก่อนเลย อะไร
ไม่ครบหนึ่งเปล่า
สีอะไรเนาะ
หัวมันสั่งห้าม
มันน่าจะเป็นที่ไม่ใส่
ตรงนี้เปล่า
หัวไม่ได้ห้าม
ทุกคน
บ้านกูก็คุยกับมันเลย
แบบ
แต่ต้องมีเรื่องให้ช่วยอ่ะ
ขี้เกียจ
พี่ว่าแกะลองก่อนอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะเป็นแบบนี้
ไหนคะ อายแชโดว์หรือเปล่า
อาจจะนะป้าแมน
ขนมใครกินขนมนะกินขนมได้ไหม
ได้
เผ็ด ไหนเวลาหนูโชว์หนูทำไงนะ
<laughs>
หนูก็เอาก่อนนะเอาวาง ก่อนแล้วทำอย่างนี้อย่างนี้ เขามองไม่เห็นต้องทำเอา
นี่นะต่อไปเรามาเปิดอันนี้กัน
เปิดก่อนไงเดี๋ยวค่อยโชว์แกะก่อน
เราแกะตรงไหน
แกะเลยฉีกเลยค่ะ
โอเค
มันเป็นอะไรคะหน้ามันเป็นอะไรคะตลับอะไรคะหน้า
ไม่รู้ว่า เป็นอะไรอะเปิดได้ด้วย
ไงออกไงออก ที่ทาแก้มบอกหวีแบบ ไงไม่ได้ไว้ไงไม่ได้
พี่คะไม่รู้ว่าเป็นยังไงงั้นงอกก่อนนะ
อ๋อนี่หวีเป้า
อันนี้เป็น
ไม่หวีนี่นี่นี่
อันนี้อะไรอะป้าแมน
นี่หวีแล้วก็ดึงอย่างนี้ปับ กระจกนะโชว์
เป็นหวีนะคะ
เอาหวีผมเลยตอนนี้ผมยุ่ง <laughs> หวีได้จริงเลยค่ะมีอะไรมีกระจกด้วยเหรอ ไหนโชว์เพื่อนมันมีกระจกแล้ว ต้องดันมันลงดันมันลงแรงๆดันได้ดันแรงๆอ่ะหนูดันลงไงไม่ใช่
ดันไม่ออก
เออพัง
เล่นแล้วนะ อันนี้เป็นหวีผม อันนี้เป็นที่ทาปาก
นะ ใช่เหรอ
เรามาลองดูกันอีกกันที่นิทานจะลองแกะตรงนี้นะ
อุ้ยของปลอมมันคือมันเป็นของปลอมเหรอ
ของจริง
<laughs>
นี่ไงนี่ไงได้แล้วแกะได้แล้วนะ
โอ้
นี่
ไม่ได้ย่างใหม่เลยนะเนี่ย อิ่มแล้วอ่ะ
อุ้ยเกือบ
ที่ทาแก้มเหรอ ที่ทาตา
อาจารย์ เดี๋ยวเรามาแกะที่ทาตากัน
อืม
อ๋อ หล่นลงมาเลยจะที่ทาตาน้อย ว้าวมีกับเพชรด้วยเนี่ย
มีสีอะไรบ้างคะ
แป๊บนึงนะอ่ะทำไมติดอ่ะทุกคน มันติดค่ะแป๊บนึงนะ ได้แล้ว สีม่วง สีม่วงสีชมพูสีฟ้าอ่อน กากเพชรสีเงินสีเหลือง สีทองกากเพชรสีทอง เป็นมาแกะลิปสติก มา โอ้โห ใกล้จะหล่นลงมาแล้ว มาดูอันนี้กันก่อนนะ เป็นลิปสติกสีชมพู ต่อไปมันมีอีกลิปสติกอะ ลิปสติกมีสองอันเลยสีแดง ต่อไปเรามาแกะที่ทาเล็บกันเดี๋ยวบอกนะว่า มีอะไรบ้าง ว้าว มีสีแดง มีสีชมพู แดง ชมพู และแดง ต่อไปเรามาแกะอันนี้กัน ที่นี้ แกะไง ตรงไหน อ้าวผมไม่รู้เลยมันแกะตรงไหน
อะไรวีวีวาว่ามาหรือเปล่า ไม่ออก
โอ้เป็น มีสติกเกอร์เป็นลายเยอะๆเลย เนี่ย
อิ่มแล้วเหรอแม่
แล้วก็มีที่วาง
มียกสองไหมเนี่ย
เออถึงแล้ว
นิ้วที่วางนิ้ว
แน่น
มูลค่าเล็บ
มันแน่น
ที่ทำแก้ม ที่ขูดเล็บ ต่อไปเรามาดูนี่กัน ดูสิอันนี้ มีเต็มเลย นี่ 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 เสร็จแล้วค่ะ ที่แต่งหน้าของพี่นิทาน เดี๋ยวมาเริ่มแต่งกันเลยนะคะเดี๋ยวอันดับแรกพี่ฮันจะหยิบอันนี้มา เปิดได้ไงอ่ะ
แงะออกแงะไม่ใช่ตรงนั้น
ตรงนี้
เออข้างบนไหนกดอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
อีกด้านนี้
แงะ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 ขึ้นแงะออกอ่ะอ้าออกอ่ะ
ค่ะ
เอา ดังแรงต้องดึงแรง อีกด้านหนึ่ง เออ มันนี่จะบอกมาวิธีบอกนี่ ด้านนี้เราไม่เปิดใช่ไหมด้านนี้เราเปิดด้านนี้นี่ นะ
ลองเปิดด้านกันนะ
แล้วก็ดันขึ้นเออ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ง่ายมาก
ร้อน
<laughs> ลองแล้วบีบ
อิ่มหรอ ได้หมดแล้วเหรอไม่หมด เหลือแต่จ่าอู ไปมันเอาหมูแมคโครมาลงก่อน
จนหาจ่าอูไม่เจอ
พี่ฮามีความเสร็จแล้ว เรามาทาลิปสติกสีอะไรดีพี่ฮาเลือกสีแดงนะ
เฮ้ยอยู่ไหน
อู้ ทาแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ
แม่ต้องปิดแล้วเปิดใหม่ ผู้ที่รู้ใจเธอนะ ปิดงานเลยทั้งนั้น
สีแดง
ปิดเลย ปิดเลยก่อน
เฮ้ยมันออกสีจริงป่ะน่ะ
ห้ามยกหัวมัน
เฮ้ยเลย
จริงไหมน่ะ
มันกินมันเป็น ของจริงกับของปลอม
ของเด็ก ว้าว สวยมากเลยคุณ
แล้ว
สวยเหมือนนี้เลยที่อยู่ลพบุรีอ่ะ
ลิง ลิงลูกลิง
ได้แล้ว ต่อไปเราก็มาทาตากันนะคะด้วยนี่
กากเพชรนะคะกากเพชรสีทอง
ว้าว มีเต็มเลย อันนี้ที่ทาเนี่ย ยิบไม่ออกเลย โอ้ เอาไปให้ ใช้เป็นสี อ่อนๆ
มันอยู่ในเฟรม
ไม่หนูมองเห็นเหรออ๋อหนูมองในกล้อง
สวย ต่อไปเราก็จะมา
ทาแก้มไง ทาแป้งอย่าง
ต่อไปเรามา
ปัดแก้มเอาไม่ปัดแก้มอ่ะ
ผัดแก้มดีกว่านะ แกะตรงไหนเนาะ
เหมือนเดิมเหมือนบีอ่ะ กำลังอ๋ออันนั้นมันคือแกะตรงรอยเออตรงนั้นแหละ มา
แกะไม่เห็นจะออกเลย
ไหนอ่ะ อ๋อไม่ใช่ ด้านนี้ถูกแล้ว ไม่ใช่ป่ะด้านนี้ด้านอีกด้านหนึ่ง นี่
ผัดแก้ม
ต้องเข้าแล้วล่ะโฆษณา สินค้าเด็กต้องเข้าแล้วล่ะ
นี่ ได้แล้ว ตรงนี้หรือเปล่า
มันจะรีพายหรอ
อืมพิมพ์ริพาย
นี่ไงก็เอานี้ตั้งไงเอ้ยก็มีกระจกตรงนี้กระจกดูในกระจกไหนก็มี
อืม เอาเข้ามาในเฟรมหน่อยป่ะ
เอามันก็บังนะ
<laughs> เป็น prop ร้อนไหมคะ
ชื่อปิด ต่อไปเราก็จะมาทำ เล็บกัน แรกระวังนิ้วก่อนเลย ใส่นิ้วใส่นิ้ว ใส่นิ้วก่อน แม่มันยังไม่ เรายังไม่ทันเลยค่ะพี่เราเล่น ฟังนะคะเดี๋ยวเราออกไป
แต่งหน้าเหมือนสาวลพบุรีค่ะ แนวเกาค่ะ
เขามี
นี่ เรามาทาริส ดูเหมือนอันนี้เนาะ
เธอทาไปแล้วลิปป่ะเธอทาอยู่
นี่คือสองอันไม่ใช่ อันนี้เดี๋ยว
หวีไม่หรอ
แม่ดู
จ้ะ
แม่อันนี้อะไรรู้ไหม
ไม่รู้เลย มันของที่ไหนโอ้ น่ารักอ่ะทำให้เพื่อนดูยัง ทำให้เพื่อนหนูดู
ขนเม่นเหรอ
อันนี้เป็นที่หวีผม
ทำมาจากขนเม่น
ทำยังไงตอนแรกมันเป็นแบบเก็บก่อนเนี่ยเหรอ
เฮ้ยทำไมมีกากเพชรติดตาด้วย
ก็หนูใช้อันเนี้ย
เออเอาไว้ทาแก้มเลยดิ
เออรู้ไหมเนี่ย
ยังไม่ปัดแก้มเลย
ตอนที่
ปัดแก้มตัวไหน
เดี๋ยวเรามาปัดแก้มนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ปัดแก้มไปแล้ว
ไม่เห็นมีเลย
ชุดจริงจังมากอะ เป็นจิ๋วปะเนี่ย
ยังไม่ เอาสีฟ้าจะได้ตัดกับสีทอง
มันจะเป็น
ร้อนอะ
เปิดแอร์ดิแม่แม่ปิดประตูเปิดแอร์เลย
เปิดแอร์ไหมหนูร้อนไหม ไม่ร้อนเราก็แต่งหน้าอยู่
จริงๆต้องรอค่ะแต่ว่าแต่งหน้าอยู่ หรือไม่นอน
ก็ จะเปิดแอร์หรือไม่เปิดก็ได้
หนูแต่งหน้าอยู่
แม่
เปิดแอร์ดีกว่าร้อนมากเดี๋ยวพัดลมมันปลิวมันได้ยินเสียงพัดลมในนี่นะ หนูไม่รู้หรอก
พัดลมฮัตตาลี
ก็ได้
เขาห้าม
ของปลอม
เปิดยังไงอ่ะ
เอากดเลยรีโมทนะ
สีเหลืองอ่ะ
กดสีเหลืองเหรอ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำ เล็บ
อะไรไข่อะไร
มันสีอะไรดีอะทุกคนเลือก อะไรนะ
มีการพูด
เอาสี
มีคนตอบด้วยนะ
แดง
ไลฟ์สดเหรออันเนี้ย
อะไร
อ๋อได้แล้วได้
งง
คอมเมนต์มาละค่ะกดหนึ่งรัวๆค่ะ
แล้ว
ขอคนละ 20แชร์นะคะ
เอาแล้ว
ขอคนละ20แชร์ แชร์ไปเลย
เดี๋ยวเรามาทานิ้วโป้งก่อนเลยนะ
มีติดตามช่องพี่นิทานด้วยนะ
จะสีสดไหมเนี่ย
แม่เลยต้องไป
ว้าวสีแดงสวยสดมาก
ควานหารหัส YouTube มาจากหลืบไหนกัน รีบให้ลูก
ว้าวสีแดงนี่สีแดงนิ้วโป้ง อ้าวสวยมาก
คือเพราะว่ามันจะตายแล้วอะอันเนี้ย
นิ้วโป้งเนี่ย มันสวยอุ้ย
เป็นไรป้า
เดี๋ยว
กินแค่ที่กินแหละ
อย่าเพิ่งถามกำลังรีวิวอยู่
ถามเลยเพราะว่ามันทุ่มแล้ว
ตอนนั้นบอกยังเพิ่งถามนี่แต่งหน้าอยู่
เอาเมื่อกี้เพิ่งตื่นตอนนี้อารมณ์เขาดีแล้ว
ให้นางแต่ง
นิทานกินอะไรคะ
ไม่ได้บอกอ่ะ
กินไก่
ยังไม่รู้ครับ
กินแกงเห็ด
แฮมไหมไข่เจียวใส่แฮมไหม ข้าวผัดแฮมไหม
ข้าวผัดไหมจะข้าวผัดสีชมพูไหม สีส้มเอาไหม
วันนี้พี่นิชานจะใช้สองสีเลย
นี่แต่งทางล่างเลยเหรอ ทำไม
แต่งให้ป้าแมนด้วยลูก
ไม่ทาเล็บให้หน่อยค่ะ
ฮะ
โอเคครับ
โอเคครับ
เพราะมันทาจริงได้ด้วยเหรอ
จริงเลยแหละ
มันเป็นลิปสติกจริงละมั้งนะ
เลียวเลย
ทาให้พ่อนะไปสีแดงอ่ะ
สีชมพูอ่อนไม่อ่อน จริงๆ
ทาแล้วมือทาทั้งเล็บตีนด้วย เล็บเท้าเล็บมือเลย
เย้
เป็นเหยื่อของนิทานทั้งคู่
ได้แล้วทุกคน คุณพี่นิทานว่ามันยังไม่หมดนะ เพราะว่ามันยังเหลือที่ทาเล็บกับติดเล็บด้วย นี่เนี่ย แต่พี่ทำไม
นี่คือทำอะไร ปลูกหอมเหรอ
อืมหอมมันฝ่อแล้ว
โอ้
หอมมันกินไม่ได้แล้ว
เราจะใช้ทำเล็บ
มึง มึงปิดประตูฝั่งโน้นเนี่ย อืม
แล้วแต่ว่าไม่เคยเปิด
ฝั่งโน้นแหละ
อยู่แต่ละตัว
ขัดเล็บเสร็จแล้วนะคะ โอเคแต่เรามาติดเล็บกัน
แล้วนี่คือเธอปลูกในบ้านแล้วก็อะไร
อะไร
ปลูกข้าวในบ้านเหรอ
ฮะ
ปลูกข้าวในบ้านเหรอ
อ๋อเขาเรียน นิทานเขาเรียน
ปลูกอะไรอ่ะ
เขาเรียนปลูกข้าวเขาเรียนออนไลน์ไง แล้วเขาก็
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวชาเอ้ย
เออเนี่ยมีเพลงด้วย
อย่าไปฟังนะ
คุณครูก็มีกิจกรรม
ข้าวอะไรอ่ะ
มึงปิดคืนนี้ด้วยดิ จะได้เย็นๆ ถ้าแมนถามว่าข้าวอะไรนิทานจะตอบว่าไง ข้าวอะไรนะลูก
ถ้าสวย
มีคนปลูกได้สวยนะ
เคมันก็มา
คนปลูกสวยเปล่า
สวยไหมลูก
แต่งหน้าอยู่
สวย
<laughs> แต่งหน้าแบบอะไร
โอเค
สวยมาก
แต่งหน้าแบบ เทรนอะไรแต่งหน้าเทรนอะไร
กำลังใช้สมาธิใช่ไหม
ชุบ กำลังติดเล็บอยู่
มีเล็บติดด้วยเหรอ
อือฮึ
อ๋อฮะ
มีหลายอันเลย ใช้ได้หลายวันด้วย
จริงป่ะนอนไปกับเล็บเลยเหรอ ไม่แกะออกเลยเหรอ
ฉันรักของพวกนี้แต่มันยังเหลือนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวติดเล็บ
เย็นนะครับผมค่ะ
ป้าแมนเอาไหนดี
มองไม่เห็นนะดูไปแค่ ถึงเราทำอะไรอุ้ยเราหลุดทำอะไรอ่ะ
ได้ยินเราถามว่าไงนะ
ติดเล็บค่ะ
อุ้ยอันนี้ดีกว่า
อันไหนอันไหนอันนี้เหรอ
ตัวนี้ไง
โทนี่เนาะ
ก็ติดสลับกันทุกเล็บไม่เหมือนกันไง
โทนี่เล็กๆติด
ของป้าแมนทาจริงเลยลูก ของผู้ใหญ่มันหลุดง่าย
ต่อไปเราก็จะมาติดเล็บอีกข้างนึง เดี๋ยวเอาไหนดีอะ อ๋อคิดออกแล้ว
ใครซื้อหอมแดงล็อตนี้มาให้โกโก้ ไม่ได้เรื่องเลย
เล็บนี้ได้แล้วหนึ่งเล็บ ต่อไปเล็บสีอะไรดีเอาลูกดาวดีกว่า ลูกดาวสวยๆเลย ฉันชอบ อันนี้ละกัน เล็กๆกับ เป็นเพชร เย้ได้แล้วนี่เลยสีชมพูอ่อนกับสีชมพูเข้มนะคะ พี่ว่ามาทำมันนี้กันดีกว่าไหม นี่กับนี่งานเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย
สนุกมาก
โอ๊ย ป้าแมนคะเก็บให้หน่อย ไม่มีเล็บเพิ่งตัดเล็บมา
เปิดหรือเก็บ แกะหรอ
เปิด
อุ้ยอันนี้ต้องลองสีม่วงแร่สีเขียว อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บ ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ
ตัวเพี้ยนขาย สวยมากเลยค่ะ FC ว่าไงคะ
เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูนี้กัน
หอมมากป้า
โอ้ยค่าเท่าไหร่คิดดิ
ผมว่าที่แตกต่างไหม มองอยู่ไหนเนี่ย ให้เติมสีสันสดใสสักหน่อย
เอา 100 เนาะ
อืม
100แล้วก็ดินให้กูหรอก
โอเคต่อไป
เอออ่ะ
เนาะ
เออ นี่ สวยเอายัง สวยมาก คุณผู้ชม
คุณไม่เอาผมออกเหรอคะ ผม
โอเค
ลองเอาดูตรงไหนโอเค
อ่ะ
เลิศค่ะ
เราจะใช้ของที่
เก็บเป็นระเบียบนะ
เราเก็บเป็นระเบียบนะคะเราไม่เก็บเป็นที่เรี่ยราด เพราะว่าเราต้องเก็บในนี้เพราะว่า เขามีกระเป๋ามาให้อยู่แล้ว
หวยถ้าหวยวันนี้ออก วันนี้หวยออกไหมล่ะ ไม่ทานซื้ออะไรหวย
หวยออกอะไรลูก
12
เหรอ จำไว้นะ
จริงปะเนี่ย ถ้าออกอ่ะถ้าถูกจะไปไหน
มันต้องตั้งศาลหน้าบ้าน <laughs> พวงมาลัยมาไหว้
พี่นิทานกำลังจัดของอยู่ เดี๋ยว
ไม่ต้องแย่งแม่แล้วต่อไปนี้
ไม่แย่งหรอก มีของตัวเองนี่ขนาดเนี้ย
มีกี่อัน
มีสองอัน โอเค
ชอบอันไหนสุดเนี่ย แล้วป้าแมนเคยเห็นอันนี้ยัง
หนูชอบมันหนูชอบอันนี้สุด มีซิปให้ปิดด้วยนะ
อ่ะ จบคลิปยังอ่ะถ่าย
จบคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ฮันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย